ในคริสตจักรเด็กมีกิจกรรมที่หนูไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน ได้มีการนมัสการพระเจ้า อธิษฐานเผื่อกัน ทำให้หนูได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นค่ะ
เราสัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้า ผ่านชุมชน ผ่านพี่น้องที่เขาเห็นคุณค่าของเราอะเพราะว่าเขารักพระเจ้าเขาก็รักเราด้วยนะคะ พระเจ้าก็นำเราให้มาอยู่ในความรักของพี่น้อง จนถึงวันนี้เรารู้สึกขอบคุณในพระคุณของพระเจ้ามากๆค่ะ
คือคำเทศนาพระวจนะในคริสตจักรแห่งนี้เนี่ยเป็นคำเทศนาที่มาจากชีวิตของผู้นำที่ตั้งใจประพฤติเป็นแบบอย่างจริงๆมันทำให้เราติดตามพระเจ้าแล้วก็เลียนแบบชีวิตของผู้นำเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่ยากที่เราจะเติบโตขึ้นในพระเจ้า
คำอธิษฐานของผู้นำเนี่ยค่ะคำอธิษฐานของอาจารย์ออมอย่างเงี้ยสงบนิ่งแล้วก็มีพลังมากๆเหมือนเราได้สงบใจฟังและอธิษฐานกับพระเจ้าไปด้วยเรารู้สึกสามารถไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็รู้สึกได้พักสงบในฝ่ายจิตวิญญาณค่ะก็ทำให้รู้สึกว่ามีสันติสุขแล้วก็พบพระเจ้าในความมั่นใจค่ะ
ก็ขอบคุณคริสตจักรครับที่คริสตจักรเห็นความสำคัญของการเสริมสร้างพระคำ ในชีวิตของพี่น้องนะครับ เห็นได้จากชั้นเรียน C class นะที่เปิดแบบเยอะมาก ได้เข้าเรียนมาหลายเทอมและต่อเนื่องกัน ก็เห็นว่าได้ประโยชน์แล้วก็เติบโตขึ้นในพระคำของพระเจ้าครับ
ตั้งแต่อย่างเด็กเลยนะครับ อยู่ประมาณอนุบาลประถมครับ ก็รู้สึกว่าได้เติบโตขึ้น ไม่เอาอารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลหรืออะไรนะครับ แล้วก็รู้สึกได้เติบโตได้ให้เอาพระเจ้ามาก่อนการทำอย่างอื่นนะครับ
เมื่อก่อนผมไม่เคยอ่านพระคัมภีร์คริสตจักรมีโครงการให้อ่านพระคัมภีร์ผมก็อ่านพระคัมภีร์มาทุกวัน จนทุกวันนี้ก็อ่านพระคัมภีร์ มาตลอดก็ขอบคุณคริสตจักรที่มีโครงการดีๆครับ
ก็หนูขอขอบคุณที่คุณครูส่งเฝ้าเดี่ยวมาให้หนูโดยตลอดและทำให้หนูได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็ได้สัมผัสในความรักของพระองค์ค่ะ
เราได้เห็นถึงการลงพระวจนะใช้พระวจนะของพระเจ้านะคะที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราที่เราเองเราจะเป็นสาวกแท้ที่จะไปสร้างสาวกรุ่นต่อไปค่ะ
หนูมีความตั้งใจ ที่จะเฝ้าเดี่ยวอธิษฐานกับพระเจ้า และท่องพระคัมภีร์ค่ะ หนูจะพาคนในครอบครัวมารู้จักพระเจ้า และก้าวต่อไปหนูมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้พระเจ้า
หนูอยากจะมีส่วนร่วมในทีมไร่รำของโบสถ์ค่ะ
ครับก็อยากรับใช้ในด้าน lighting ให้ สามารถพาหลายๆคนมาได้รู้สึกถึงบรรยากาศการนมัสการครับบรรยากาศที่ทุกคนนั้นจะสัมผัสพระเจ้าครับ
ผมก็อยากจะมีส่วนร่วมใน เรื่องของการรับใช้ผ่านกลุ่มแคร์นะครับที่อยากจะเติบโตไปด้วยกันอยากให้น้องๆเติบโตขึ้นอยากให้จำนวนสมาชิกในกลุ่มแคร์เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวเราเองก็เติบโตขึ้นในการรับใช้ให้เกิดผลด้วยครับ
ตั้งใจอยากจะประกาศด้วยชีวิตแล้วก็ประกาศด้วยถ้อยคำให้คนได้มีโอกาสมารู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของเรามากขึ้นโดยเฉพาะแบบในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะมีส่วนร่วมกับคริสตจักรใน อนาคตข้างหน้านี้ค่ะ
สิ่งที่เราตั้งใจกันในครอบครัวก็คือตอนที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ย ก่อนไปค่ายนะคะเราอธิษฐานว่าขอพระเจ้าประทานความกล้าให้เราเมื่อพระองค์ทรงเรียกนะคะแล้วก็เราไม่อยากให้ความเชื่อเนี่ยจบอยู่ในรุ่นของเราเราอยากจะให้ความเชื่อเนี้ยส่งไปยังรุ่นต่อต่อไปเราอยากจะบอกกับพวกเขาว่าพระเจ้าทรงนำเรามาได้จนถึงวันนี้และพระเจ้าก็จะนำรุ่นต่อไปได้เช่นเดียวกันค่ะ
อยากจะ มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า แล้วก็อยากจะสร้างให้ตัวเองเป็นสาวกแท้ แล้วสร้างสาวกประกาศแล้วนำคนใหม่เข้ามาในกลุ่มแคร์นะคะ
มีความตั้งใจอยู่เสมอนะคะในการ ที่จะรักพระเจ้าติดตามแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้นะคะยินดีที่จะ สนับสนุน งานของคริสตจักร ทุกเรื่องที่พระเจ้ามอบหมายยินดีที่จะทำอย่างเต็มที่ ไปตลอดจน สุดของชีวิตนี้ค่ะ การครบรอบ 14 ปีครั้งนี้ของคริสตจักรเป็น 14 ปีที่เราจะก้าวไปข้างหน้ากับพระเจ้าด้วยกันเป็นก้าวที่พระเจ้าทรงนำหน้าเรา แล้วทำให้เรามีกำลังและสามารถต่อสู้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ เราสามารถมีชัยชนะร่วมกันได้ในคริสตจักรแห่งนี้ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
14 ปี Moving on.